นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ อันนี้จับเอาเลยเพราะมันอยู่ต่ำๆครับ นี่จับเอาเลยครับ นี่อยู่เป็นคูเลยครับผม จับเอาทีละตัว เห็นบ่ครับขาวๆอยู่ข้างเทิงนั่นแหละขาวๆอยู่ข้างเทิงนั่นแหละครับนั่นแหละ นี่ สองตัวอยู่นี่ ผมสิต่อยเอาผมสิต่อยได้บ่ นี่ นั่นเห็นบ่ครับ ได้อยู่ตัวหนึ่งครับเข่าแล้ว นี่แหละต่อยแมงแข้งต่อยจีนู่นอะไรจะลักษณะนี่แหละครับ นี่ได้แล้วครับ หลายครับหลาย เอาเรียบร้อยครับผม ได้แล้วนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละอุปกรณ์อันนี้สันยอดครับนี่ เดี๋ยวออกไปตั้งหนทางครับเพราะว่าตั้งหนทางมันหลาย มันเป็นหนทางคอนกรีตเนาะอยู่ข้างล่าง มันหลายดี โอ้โหเบิ่งพี่น้อง นี่เป็นหนทางคอนกรีตข้างล่างตัวนี้นี่ตัวหนึ่งพี่น้องเห็นบ่น่ะ ขาวๆนะครับเห็นบ่ นี่ ขาวๆนี่ผมสิแย่ใหม่ไปเบิ่งเด้อ แย่ใหม่ต่อยไปเบิ่งนี่ครับ นี่มันก็แจงแห้งเนาะ นี่ครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่แหละ นี่มันสิลงบ่ เดี๋ยว ก็ลงแล้วครับ พยายามความพยายามอยู่ที่ไหนนั่นลงแล้วครับเห็นบ่ นั่นเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วหนึ่งตัว นี่อีกตัวหนึ่งเห็นบ่พี่น้อง ขาวๆอยู่นั่นเห็นบ่นั่น เห็นบ่ นั่นเห็นบ่ครับ นั่นขาวๆผมสั่นเอาอยู่ นี่พี่น้องมึงเด้อมึงเป็นน้ำใหม่สาวครับผม นั่น นี่เห็นบ่ ลงแล้วเรียบร้อยครับได้อีกแล้วหนึ่งตัว อะไรเป็นน้ำใหม่สาวเด้อนี่เห็นบ่ นั่น เบิ่งนั่นผมสิไต่เบิ่ง เห็นบ่ปลายไม้อันสาวไม้ต่อยเขาเห็นบ่ครับนั่นละ นี่แหละครับแม่แข้ง แม่แข้งไงเขาก็สอยเอาครับผม ไปต้นพุ่นต่อครับต้นบกหวดขา ได้หลายโตครับนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับตัวหนึ่งอยู่ นี่ครับเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่ครับนี่เดี๋ยวเบิ่งใหม่ผมเด้อ นี่ครับต้นหนึ่ง นี่ อยู่นำต้นบักหวดข่าบ้านเฮาน่ะเขาเอิ้นต้นบักหวดข่า แต่ว่าบ้านอื่นเขาเอิ้นต้นนี้ยังผมก็บ่ฮู้จักเนาะครับแต่ว่าอยู่นี่เขาต้นบักหวดข่า ได้แล้วครับ นี่แหละลักษณะของต้นมะหวดข่า ครับผมนี่แหละ แมงแข้งมักอยู่ครับแมงแข้งใหญ่ ได้หลายอยู่ครับได้หลายตัวอยู่มีแต่ตัวแก่ๆครับผมนั่น สุดยอดเลยครับเอา นี่แหละครับแมงแข้งสุดยอดครับผม